ยิ้มหวานให้ท่านด้วยลูกยิ้มหวาน น้ำปูมานี่แล้วหาใจแล้วน้ำปู
กระโดดมา
ตกหน้าความ น้ำปู เจ้า ดูไม่ดูนะ ต้นที่มาพอนี่หรอป้อมแบบเชื่อฮะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ MC99 เช่นเคย แต่วันนี้ย้ายสถานที่นิดนึงพี่ พักเรื่องรถมือสองไว้แป๊บ เพราะอะไร วันนี้กลับมาบ้านครับ อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ บ้านภรรยา บ้านแฟน เนี่ยแหละครับ วันนี้อากาศใช้ได้เลยเย็นๆ แต่มีเหงื่อ เหนื่อยนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราวางระบบประปาใหม่ ประปานี้เรา ขุดบ่อไว้ข้างหลังนะครับ ใช้เป็นโซลาร์เซลล์เอาไว้ ใส่นาทำสวน เดี๋ยวจะปลูกเป็นถั่วลิสงต่อหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว วันนี้ชิวๆพี่อากาศฝากด้วยพี่ อยากได้บรรยากาศชิวๆสบายๆพักผ่อนบ้างพี่กทมฝุ่นเยอะช่วงนี้ PM 2.5 เยอะ หนีมาแพร่ แต่หนีไม่นานพี่ เดี๋ยวกลับไปขายรถต่อ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้ว แต่ที่สำคัญพี่อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ ติดตามช่องต่าย MC99 YouTube ช่องนี้ให้ผมสักหน่อย จะเป็นพระคุณอย่างสูง เดี๋ยวต่ายขุดต่อ ซึ่งขุดได้เยอะเหมือนกันวันนี้นะ โอ้โห ใช้ได้วันนี้นะครับ ที่สำคัญอยากได้รถสวยอยากได้รถดีต้องต่าย MC99 ผมฝากพี่ไว้ด้วย วันนี้ดูกันชิวๆดูกันขำๆว่าบรรยากาศภายโดยรวมเนี่ยของอำเภอวังชิ้นบรรยากาศดีมากแนะนำ มีที่เที่ยวหลากหลายเหมือนกันนะครับบ่อน้ำพุร้อนแม่จอก อุทยานแห่งชาติเวียงโกสัยแล้วก็วัดต่างๆ อยากจะบอกว่าวัดภาคเหนือสวยงามมาก วันนี้ต่ายไปก่อน ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 094-556-1036 ครับ 094-556-1036 เบอร์นี้เพื่อนเพื่อน add ไลน์กดติดตามทำทุกอย่างให้ต่ายหน่อยพี่ วันนี้ต่ายไปก่อนไปกับครอบครัวนะครับสวัสดีครับผม